วันนี้น้องเตยมาปรึกษาคุณหมอนะคะ เรื่องการปลูกผมสร้างกรอบหน้าให้สวยงามแบบที่ดาราหรือเซเลบริตี้หลายๆ คนกำลังนิยมอยู่ตอนนี้นะคะ ข้อดีของการมีกรอบหน้าที่ชัดเจนทำให้เราหน้าคมหน้าเด็กนะคะ แล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้น บางคนก็คือหน้าเด็กลงแล้วก็สวยขึ้นเยอะเลยนะคะ เทคนิคนะคะของฑิตาคลินิกจะเป็นเทคนิค FUE ก็คือการเจาะรากผมนะคะ ทีละราก แล้วก็มานำมาคัดแยกภายใต้กล้องจุลทรรศน์ หลังจากนั้นก็นำมาปักบริเวณด้านหน้าตามกรอบที่เราสร้างไว้นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องออกแบบนะคะ ทรงผมก่อนว่าเราต้องการแบบไหนร่วมกันกับลูกค้าทุกท่านนะคะ เป็นการ confirm นะคะว่าอยากได้กรอบหน้าแบบตัว U หรือตัว M ซึ่งส่วนนี้ลูกค้าสามารถ confirm กับทางคุณหมอได้นะคะ ก่อนที่จะปลูกผมรวมๆแล้วใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับแต่ละเคสนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าเราจะทำยังไงบ้างบ๊ายบายค่ะ